Rising up to the sky.
Damn it, jump off of this Jersey but you never had a Friday night like this. Keep it up, let's raise our hands. Take a look up in the sky and I see red for the cancer, red for the wealthy, red for the drink that's mixed with suicide.
ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาเล่น Survival Game เอ้ย ไม่ใช่ Skywars Part 2 นะครับ จากที่ part ที่แล้ว ไปแชท แล้วก็ร่วง เป็นเพราะว่าเมื่อกด shift แล้วเข้าแชท แล้วพอออกมา แล้วก็ shift มันจะปล่อยครับ ปล่อย shift เองอัตโนมัติเลย นี่ก็ด่านใหม่กว่าจะร่วงลงมาได้อีเจอหีบ จุบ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 ไม่ใช่แล้วครับ ดาบหลายเล่มเลยเนี่ย หิน เอาหินไปด้วย โอ้ ไม้เยอะเกิน กล่องเยอะจังเลย เอาเสื้อมา ไก่ ไก่ก็เยอะ โอเค เดี๋ยวไปหากางเกงก่อน เข้าบ้าน แบบนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ ไม่รู้ว่ากล่องอยู่ตรงไหนมั่ง ผมเคยเล่นด่านเครื่องบิน โอ้แหละ ด่านเครื่องบิน ด่านแบบนู้น ด่านเครื่องบิน ด่านที่มันเป็นน้ำแข็งอะครับ ด่านนี้ไม่เคยเล่น อะไรเนี่ย ข้อความเต็มเลย เกาะนั้นมีใครไหม เอ่ย ไปเกาะตรงกลางดีกว่า ไปหาของก่อน โอ้ย เกือบ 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 ขุดรั้วได้ไหมเอ่ย ขุดได้ ขุดได้ เกือบ เอ้า แล้วมันต่อบล็อกไปไม่ได้เหรอ ขึ้น การปีนหลังคาไปโพด เชื่อ ไม่ถึง ต้องปีนเพราะเราคือขโมย โอเคถึงแล้วดูซิมีอะไรกันบ้างข้างบน รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรนะเดี๋ยวคงขุดเข้าไป บล็อกหนึ่ง เจอห้อง เลาะบ้าน เลาะ เตียงนอน โอ้ยโอ้ยข้อความอีกแล้ว อะไรนักหนาเนี่ย ต่อกับไม้มั่ง เปลืองหิน ชะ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  ชะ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  ชะ วางแบบนี้ วางตรงนี้ วางไม่ได้วางตรงนี้ วางตรงนี้ โอเครู้แล้ว การเดิน ตรงนี้โอเค ไปได้สวยแบบด่านนี้พาร์ทนี้ไปได้สวยเลย โอเคเชาะเขาให้ ชิบ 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 แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงวะเนี่ย โอ้โห เชาะ ลำบากแฮะ จะดูมือดูมือ เป็นอะไรกันบทวันนี้ โอเค เห็นได้ว่า Texture Pack ของผมมันเปลี่ยนไปจาก Minecraft ปกติเพราะผมลง Texture Pack นั่นเอง โอเค เชาะเราต้องไปถึงสุดตรงนั้นให้ได้เลย มันเป็นอะไรที่งดงามมากถ้าเราไปถึงตรงนั้นได้ แต่กว่าจะถึงเป็นชาติ ชุบ เชาะ เชาะ ต่อไป ต่อไป รีโลลาลาลา ชื่ออย่ามั่วอีกนะ ชื่ออย่ามั่ว ขอร้อง part ที่แล้วชื่อมั่วทีไรตายทุกทีเลยโห อัจฉะ เฮ้ย โอ้คันเทพครับคันเทพ ปุ๊บปุ๊บ นั่นแหละครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนวันนี้ก็สวัสดีครับ
Damn it, jump off of this Jersey brat, but you never had a Friday night like that. Keep it up, let's raise our hands. Take a look up in the sky and I see red for the cancer, red for the wealthy, red for the drink that's mixed with suicide.